เอาเลยครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้ฮะเดี๋ยวจะมาแนะนำเทคนิคการเปิดบอลนั่นเองนะฮะ เปิดยังไงครับให้มันลงหัวกระบาลกองหน้านะลงหัวโซเลสลงหัวบีย่าอะไรอย่างงี้นะ โอเคครับก็เชื่อว่าหลายๆคนที่ติดตามช anel ผมอยู่นะก็จะได้ดูคลิปเก่าๆของผมที่ลงมาเรื่อยๆนะว่าในไฮไลท์เนี่ยมันจะมีการเปิดบอลจากริมเส้นโคตรเยอะฮะเพราะผมชอบเปิดบอลอยู่แล้วนะ แล้วก็จะมีคนทักมาถามตลอดครับว่าเปิดยังไงครับและกูก็ตอบตลอดนะว่า QA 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 โอเคแต่เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูคลิปกันเลยแล้วกันนะว่า ปกติแล้วผมกดอะไรบ้างนะครับโอเคครับก็สำหรับเรื่องนักเตะเนี่ยจะขอแนะนำก่อนว่าการเปิดบอลเนี่ยจะต้องมีนักเตะที่เป็นปีกใช่ไหมสองฝั่งเท้าซ้ายเนี่ยควรจะอยู่ฝั่งซ้ายนะก็คือเท้าซ้ายก็อยู่ฝั่งซ้าย เท้าขวาก็เป็นปีกขวาไปนะมันจะช่วยทำให้ประสิทธิภาพในการเปิดบอลเนี่ยสูงขึ้นนะครับก็คือใช้เท้าข้างที่ไม่ถนัดเปิดบอลเนี่ยมันจะไม่ค่อยแม่นฮะถามว่าแม่นไหมมันก็พอได้ครับมันแล้วแต่ว่านักเตะตัวนั้นเนี่ยถนัดเท้าซ้ายขวามากน้อยแค่ไหน อย่างเนย์มาร์เนี่ยซ้ายหรือขวาก็ได้นะตำแหน่งเนี้ยเมสซี่อย่างเงี้ยครับมันถนัดขวาแค่3นะแต่ถนัดซ้าย5ครับก็ควรนำมันมายืนด้านซ้ายนะเพื่อให้ใช้เท้าซ้ายเปิดได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองนะจ๊ะ โอเคครับก็ ค่าพลังที่แนะนำในการเล่นปีกตัวนี้นะก็คือเปิดบอลนั่นแหละครับเปิดบอลเมสซี่เนี่ยสูงถึง101เลยนะถามว่าเยอะไหมตอบเลยว่าไม่เยอะมากครับแต่ถามว่าพอได้ไหมใช้ได้ครับ100ขึ้นไปคือเปิดโอเคแล้วถ้า105ขึ้นนี่คือเริ่มเรียกว่าแม่นมากๆแล้วถ้า110ขึ้นนี่คือแม่นเหี้ยๆนะครับโอเคตามนั้นนะอย่างตัวที่เปิดบอลแม่นๆในทีมผมก็จะเป็นไมคอนตัวนี้นะค่าพลังในการเปิดบอลนี่ครับตรงนี้เลย107นะน่าจะเยอะสุดในทีมแล้ว ก็ถ้าเราจะเอาไมคอนมาเป็นปีกมันก็ <laughs> ใช่เรื่องนะเอาไว้เปิดเตะมุมอย่างเดียว โอเคครับสำหรับเรื่องการกดนะฮะเรามาดูกันว่ากดปุ่มอะไรบ้าง มาที่การตั้งค่าการบังคับนะครับ โอเคก็ ปุ่ม LB เนี่ยที่ผมบอกก็คือมันชื่อปุ่มว่าใช้ทักษะโจมตีนั่นเองนะฮะคือกด LB ค้างครับใช้ทักษะโจมตีค้างแล้วก็ กดปุ่ม cross ball นั่นเองนะคือปุ่ม X ในจอย Xbox แบบทั่วไปนะครับจะเป็นตัว X ส่วนคีย์บอร์ดเนี่ย จะเป็นปุ่ม Q ที่เรียกว่าการใช้ทักษะโจมตีจะใช้ปุ่ม Q ค้างนะครับแล้วก็ กด A เพื่อเปิดบอลนั่นเอง ส่วนจอยแบบ W type เนี่ยผมเห็นคนใช้เยอะมากนะครับเพราะงั้นเดี๋ยวจะแนะนำด้วยแล้วกันว่า ใช้ทักษะโจมตีเนี่ยกดเหมือนกันครับ แต่ว่าไอ้ปุ่ม cross ball เนี่ยจะเป็นตัว B นั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าเสือกไปกด X เหมือนกันเนี่ยมันจะกลายเป็นการยิงนะโอเคครับก็เผื่อใครไปกดตามแบบ ตรงๆแบบซื่อๆเลยมันก็พังนะ เดี๋ยวไป ดูโหมดฝึกซ้อมกันครับ โอเคครับสำหรับการกดพื้นฐานก็น่าจะเข้าใจกันแล้วเดี๋ยวมาดูกันครับว่าเล่นในสนามจริงทำยังไงนะขั้นแรกออกริมเส้นก่อนนะ อย่างกองหลังเขาแพ็คเต็มแล้วอย่างเงี้ยให้เราวิ่งเป็นสึกถึงสุดเส้นหลังครับเราเปิดนะมันจะได้เปรียบ นะครับเปิดมาอย่างเงี้ย ประมาณนี้ครับก็คือ ถ้าเกิด ผมให้คิด2แบบแล้วกันก็คือแบบแรกเนี่ยถ้ากองหลังอีกฝ่ายหนึ่งเขายืนกันแบบแพ็คเกมรับครบแล้วนะ ให้หาจังหวะวิ่งออกเส้นหลังครับแล้วก็เปิดนะอันนี้จะทำให้โอกาสลงหัวกองหลังค่อนข้างเยอะครับ ส่วนถ้าเป็นจังหวะสวนกลับที่แบบกองหลังเขาอยู่ไม่เยอะนะหรือจังหวะที่กำลังวิ่งลงมาแพ็คเกมรับอย่างเงี้ย ให้เราเปิดตรงบริเวณช่วงยิงจุดโทษครับเนี่ยประมาณช่วงนี้ก็เปิดได้ละ จะไม่มีกองหลังบังพอดีนะแล้วเราจะได้หม่งค่อนข้างเยอะครับ แต่ถ้าเกิดกองหลังแพ็คเยอะก็คือออกริมเส้นอย่างนี้เลยสุดเส้นหลังเราเปิดนะ กองหน้าเราจะอยู่ตรงจุดที่ได้หม่งพอดีครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับการเปิดนะ หลักๆมีแค่2แบบเนี่ยแหละก็คือกองหลังครบ ให้ออกริมเส้นจนถึงสุดเส้นหลังเราเปิด กับเกมสวนกลับเนี่ย ถ้าเราเห็นกองหน้าเราวิ่งค่อนข้างได้เปรียบมันน่ะ กดเปิดไปเลยครับ รับรองว่าลงหัวแน่นอนนะ ส่วนเรื่องความแม่นยำเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับจังหวะแล้วก็นักเตะตัวนั้นนะอันนี้ก็เปิดเลยครับไม่ต้องรอสุดเส้นก็เปิดได้ละ แต่ถ้าเกิดว่ากองหลังมาครบนะเดี๋ยวมาดูกันออกริมเส้นให้ถึงสุดเส้นหลังเราเปิดครับเห็นปะ จะพอดีหัวกองหน้าเลยนะ ซึ่งจะได้หม่งหรือไม่ได้หม่งก็แล้วแต่จังหวะจริงๆครับ อันนี้นี่พึ่งจังหวะกับดวงค่อนข้างเยอะครับ เรื่องความแน่นอนไม่ค่อยเยอะนะเราต้องฝึกฝนเองด้วยครับ โอเคครับสำหรับคลิปการเปิดบอลก็แค่นี้พอนะเดี๋ยวจะยาวเกินไปครับเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะเข้าใจแล้ว เดี๋ยวตอนเล่นจริงก็ไปลองฝึกดูกันนะฮะสำหรับคลิปนี้ครับก็ขอบคุณเพื่อนๆมากๆครับที่เข้ามาดูกันนะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับถ้าเกิดว่าอยากจะรู้เทคนิคอะไรก็โพสต์ถามใต้คลิปได้นะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้แหละครับเจอกันครับผมบาย